ส่วนกรณีของสาวโคราชคุณผู้ชม บุกไปที่โรงพักเพื่อที่จะร้องทุกข์กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะ บอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเธอเองถูกกลุ่มชายฉกรรจ์สี่คน อ้างว่าเป็นตำรวจแล้วบุกเข้ามาถึงในบ้านมายึดรถของเธออ้างว่าเธอเนี่ยถูกแจ้งความในข้อหาลักทรัพย์นะคะ
อืม อาค่ะ
แล้วก็มายึดรถของเธอเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูในช่วงจังหวะนั้นก่อนในการที่บุกเข้ามายึดรถของสาวโคราชคนนี้ค่ะ
เดี๋ยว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 โทรกลับเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับครับ คอเซ็นเตอร์ มันกล้ามาหลอกเราเลย ผมผมมาตามเอกสารประจำวันนี้นะ เดี๋ยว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 โทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
นี่ค่ะ สาวโคราชคนนี้ก็คือคุณจารุวรรณทวยมีฤทธิ์นะคะ
เดี๋ยวโทรกลับ
อยู่ที่ตำบลกงรถอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เธอมาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ห้วยแถลงนะคะ แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยถูกยึดรถไป แล้วก็นึกว่าจะมีการนำรถมาที่สภ.คูคต แต่กลับว่ารถของเธอเองเนี่ยถูกนำไปให้กับคู่กรณี ซึ่งเป็นตัวแทนบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ ล่าสุดมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าทางผู้สื่อข่าวเองได้โทรศัพท์เข้าไปติดต่อสอบถามทางคู่กรณี ซึ่งก็เป็นตัวแทนของบริษัทค่ะ ที่คุณจารุวรรณนั้นอ้างถึงนะคะ แล้วก็เล่าว่าคุณจารุวรรณเนี่ยเคยทำงานกับบริษัทนี้จริงๆ เป็นหุ้นส่วนของบริษัทก็มีสิทธิ์ที่จะใช้รถยนต์คันนี้ได้ แต่ก่อนที่บริษัทจะแจ้งความว่าคุณจารุวรรณนั้นลักทรัพย์รถคันนี้ไปคุณจารุวรรณเองก็มีการยักยอกเงินของบริษัทไปก่อนจำนวนหลายแสนบาทค่ะ หลังจากนั้นพอบริษัทสืบทราบมา ก็จึงให้คุณจารุวรรณนำเงินที่ยักยอกบริษัทมาคืน แล้วก็รถยนต์ที่ทางบริษัทที่เคยให้คุณจารุวรรณได้ขับมาทำงาน ให้เอามาคืนด้วย บอกให้คืนทั้งเงิน ให้คืนทั้งรถ แต่ว่าคุณจารุวรรณกลับนำรถยนต์ของบริษัทไปเข้าไฟแนนซ์
อืม
โดยที่ไม่แจ้งให้กับทางบริษัททราบค่ะทางบริษัทจึงแจ้งความร้องทุกข์กับทางตำรวจสภ.คูคต เพื่อให้ดำเนินคดีในฐานยักยอกทรัพย์ของทางบริษัท แล้วก็ลักทรัพย์รถยนต์ของทางบริษัทด้วยนะคะ จนกระทั่งมาสืบทราบว่ารถยนต์ของทางบริษัทจอดอยู่ที่บ้านของคุณจารุวรรณจึงได้ให้ทางตำรวจเข้ามาตรวจสอบ แล้วก็ยึดรถคันนี้กลับมาไว้ที่บริษัท ซึ่งรถคันนี้ความจริงแล้วก็มีชื่อเป็นชื่อของบริษัทเป็นผู้ครอบครองอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นการชี้แจงจากทางฝั่งของบริษัทนะคะ
ค่ะ